มีสักคนหนึ่งที่มันแบบ
โดดเด่น
เด่นออกมาใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเห็นเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเขาจะฉายแววฉายแสงออกมาเอง
ใช่ครับเขาจะฉายแววมาเองแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มีแอบดูบ้างแล้วแหละ
อ่า
ว่าแบบโอ๊ยคนไหนสวยนะคนไหน
อ่าเอาโฟกัสแต่ผู้หญิง
คนไหน
แต่ผู้หญิงเลยแล้ว
เลย
คนไหนหล่อนะ
อ่
อ่
คนไหน
า
า
เดินดีบ้างอะไรเงี้ย
ใน part กรรมการก็ทำงานหนักก็เหมือนกันใช่ไหมคะของพี่
เออ
ผมว่าผมว่าทำงานหนักนะครับแล้วก็ปีนี้
มิกเอง
คือคณะกรรมการแบบเยอะมากหลายคนมากครับผมต้องผมว่าอาจจะต้องคุยกันหนักเลย
ก็เป็นคนเร็ว
เออแล้วน้องๆผู้ชายล่ะพี่มิก
มีเข้าตาบ้างไหม
ว่า ปีนี้ผู้ชายก็มีหลายคนนะฮะ
อืม
อ่า
อืม
มีแบบมีมีเข้าทางหลายคนเลยครับแต่ว่าต้องดูก่อนว่า ว่าการเดินเป็นยังไงบ้างแต่ว่าต้องโหดๆหน่อยผู้ชาย
แต่พอ
แล้วส่วนมากมันมีมองถึงอนาคตด้วยไหมเพราะน้องๆส่วนใหญ่ที่เป็นไทยซูเปอร์โมเดลเนี่ยก็จะคือเข้ามาในวงการมาเป็นนักแสดงช่องเจ็ดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันจะต้องมีแบบคนที่ไปต่อยอดได้หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ปีนี้คุยคร่าวๆแล้วนะครับผมอาจจะเน้นไปเรื่องของทางโมเดลมากกว่า
อ่า
อ๋อ
ปีนี้นะฮะปีนี้อาจจะเรื่องไปอาจจะเน้นไปเรื่องทางโมเดลมากกว่าแล้วก็เดี๋ยว ใครที่ฉายแววไปในเรื่องของทางละคร
เออ
อ่า
โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันนอกรอบอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ๋อ พี่มิกจะเป็นคนติวให้เลย
เดี๋ยวผมช่วยติวเข้มให้ครับไม่มี
อ่
เออ
ปัญหา
า
อ่ะถามเรื่องช่วยน้ำท่วมหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างคะเห็นแล้วรู้สึกว่าเราขนคงขนของเราออกมาด้วย
ใช่ครับผมใช่ครับตั้งแต่รอบแรกที่ภาคเหนือใช่ไหมครับผมรอบรอบแรกเราก็โอเคทำงานเราไม่มีเวลาเราก็โอเคช่วยร่วมช่วยบริจาคไว้ด้วยนะครับแต่ว่ารอบสองนี่ที่ที่ก็เป็นอีกรอบนึงนะครับเราก็รู้สึกว่าทางช่องเจ็ดเนี่ยเขาเขาเปิดเขาเปิดรับแบบของบริจาคด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยนำหมอนกับผ้าห่มครับไปไปช่วยบริจาคด้วยครับ
อืม จ้ะ เออ ค่ะ เออตอนนี้เป็นได้เช็คสภาพหรืออะไรสถานะทางพื้นที่บ้างไหมคะพี่มิกว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ล่าสุดที่ที่ดูเนี่ยก็ส่วนใหญ่น้ำจะลงแล้วแต่ที่เหลือที่ที่ที่เหลือและลำบากมากๆเลยคือเรื่องของโคลนครับ
อืม เออ
โคลนแล้วก็ดินนะครับผมหลายหลายหลายบ้านแบบน่าสงสารคือเป็นบ้านของคุณยายอย่างเงี้ยแล้วโคลนถึงเอวอ่ะ
อืม อืม
แล้วพอมันผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งแบบนี้ฮะมันดินมันแห้งอะฮะแล้วเอาเอาออกยากมากเพราะฉะนั้นผมว่าหลังจากน้ำท่วมมันคงต้องช่วยกันเรื่องของอาการเอาโคลนออกเอาดินออก
เออ
เรียกว่าการฟื้นฟูเลยเนาะมัน
ฟื้นฟูอย่างหนัก
อ่าฟื้นฟูใช่ครับบางบ้านก็ไปกับน้ำเลยแล้ว
เป็นเรื่อง
อืม
ของเขาก็ไม่ได้หยิบเอาอะไรออกมาเลยแล้วแบบมันหมดทั้งตัวเลยครับคือ
อ๋อ
อืม
คือแบบน่าสงสารมาก
จริงๆเราเคยมีประสบการณ์ผ่านเรื่องแบบน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมพี่มิก
ท่วมอะไรเงี้ยน้ำน้ำท่วมที่สระบุรีบ้านเราอะท่วมบ่อยครับ
อืม
เออ
แต่ว่ามันไม่เหมือนกันตรงที่ของเขาเป็นน้ำป่า
เออ เออ
มันมาแรงแล้วมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวใช่ครับของของเรายังเป็นน้ำที่ล้นออกจากตลิ่งแล้วมันค่อยๆ
แล้วมีโคลนมีอะไร อืม อืม
อ่า
ขึ้นค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วมันไม่มีโคลนนะมันมีแต่น้ำ
อืม
มัน
แต่โอ้โห
อืม
ไม่ได้หนักแบบที่ทางเอ่อภาคเหนือเขาเจอในช่วงที่ผ่านมา
หนักมาก ใช่ครับอันอันนั้นคือหนักมากจริงๆนะ
อืมร่วมส่งกำลังใจหน่อยค่ะพี่มิกขา
ครับก็ร่วมส่งกำลังใจนะครับผมสำหรับใครที่โดนผลกระทบที่ค่อนข้างหนักนะครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
เดี๋ยวพวกเราทุกคนนะฮะคนไทยนะครับผมเราจะช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเราก็จะค่อยๆฟื้นฟูจนจนพวกคุณแบบว่ากลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้
อืม
อ่ะอ่ะ
เอออ่ะเอามาเรื่องบ้านเราหน่อย
มาอีกเรื่องหนึ่งขออัปเดตหน่อยที่ไปแจ้งความมาที่โดนโจร
ความ ความคืบ
ลักไฟ
ขโมย
หน้า
อ่าสายไฟที่มิกเมลเทนใช่ไหมฮะตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอครับ
สายไฟ
โอ้
แล้วมันมีความคืบหน้ายังไงบ้างกับกับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาจะให้ความร่วมมือกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำงานเต็มที่ครับผมแล้วก็เขาก็เขาเรียกว่าอะไรครับ คอยติดตาม
อืม
แต่ว่า หลังจากที่ผมโดนเนี่ยคือพอมันเริ่มมีข่าวก็ไม่มีไม่มีที่ไหนแบบโดนต่ออีก
โดนอีก
แต่ว่าก่อนหน้านี้มัน
อะไรเงี้ย
อ๋อ
มีจุกชุ่มเหรอเรื่องเรื่อง
ใครเขาบอกว่าเออเขาบอกว่าโดนกันเยอะเลย
ช่วงช่วงก่อนหน้านั้นครับช่วงช่วงก่อนนั้นแล้วก็ช่วงเดียวกับผมเนี่ยจะโดนกันหลายที่ครับแต่ว่าพอเริ่มมีข่าวปุ๊บเนี่ยผมว่าคงระวังตัว
อืม ก็กลัวกันแล้วทางเจ้าที่เขาแจ้งไหมคะว่ามันเคยมีเคสแบบเนี้ยมาแจ้งความก่อนแล้วหรือในพื้นที่อะไรเงี้ยพี่มิก
มีครับมีครับตอนผมไปแจ้งความก็มีสองสามที่ครับที่โดนโดนเหมือนกันเลยครับคือสายไฟที่ลงใต้ดินที่เป็นสายทองแดงอะไรเงี้ยเพราะว่าราคามันสูง
อืม อ่า
อ่า
เออ
ใช่ครับผมเขาก็เขาก็โดนเหมือนกันแล้วก็ก็มีการแบบว่าคุยกับทางทางพี่ๆตำรวจเขาก็คอยแบบว่าคอยหาเบาะแสคอยหาอะไรแบบนี้เพิ่มเติมแต่ว่า
อ่า
หลังจากนี้คงต้องอาจจะต้องใช้เวลาครับเพราะว่าพี่ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถึงช่วงเวลาหนึ่งถ้าเขาก่อเหตุอีกหรืออะไรเงี้ยฮะ
อ่า
อืม
เราก็จะเราก็จะมีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อย่างตัวหลักฐานพวกแบบกล้องวงจรปิดอะไรใน
ของเรา
สามารถช่วยได้บ้างไหมคะ
พื้นที่ตรงนั้นไม่มีเลยไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับข้างๆแต่ว่ามันก็มันก็ยังไม่ได้เป็นที่ชุมชนที่มันแบบมีกล้องเยอะมากขนาดนั้นครับผมแต่ว่า
อืม
อ๋อดี
กล้องที่ได้มาเนี่ยมันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราเรียกเขามาแล้ว
อืม
หลักฐานมันยังมัดไม่แน่นหนาจริงๆ
เออ
เออ
เนี่ยเขาก็สามารถหลุดได้อยู่ดี
อืมอย่างมูล
ของเรานี่อ่ะมูลค่าที่เสีย
อย่างมูลค่าล่ะคะมูลค่าการ
อืมความเสีย
หาย
เสียหาย
หาย
ของผมก็เกือบเกือบแสนครับ
แสน
โอ้
ของมิกโดนไปกี่เส้นนะคะของมิกอะ
ใช่ใช่ ผมสี่เส้นครับ
โอ้โห
โอ้
เราเรามารู้ตัวแบบ ในรวดเดียวเลยสี่เส้นหรือค่อยๆเหมือนยังไง
ทีเดียวเลยครับผมสี่เส้นเลยเพราะว่า
อ๋อ
เพราะไฟบ้านลำดับ
ใช่ครับมันมันดับแล้วแบบกล้องเราก็ใช้ไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยเราก็เราก็เลยทราบ
เออ ทางการไฟฟ้าเขามีมาตรการหรืออะไรยังไงบ้างพี่มิกได้ได้เช็คไหมฮะ
ก็คุยกันคร่าวๆครับหลังจากที่ หลังจากที่เราแก้ปัญหาแล้วนะครับผมแจ้งความแล้วอะไรแล้วแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยคือ
อืม
แก้ปัญหาโดยการขึ้นเป็นเสาเลยครับ
อืม
ก็คือหนึ่งคือปลอดภัยกว่านะครับผมแล้วก็แล้วก็สองคือขึ้นเป็นเสาเนี่ยราคาสายไฟมันจะไม่ใช่สายทองแดง
อืม
มันจะถูกลงเพราะ
เขา
เออ
ฉะนั้นเขาก็คงไม่ขโมยแล้วแหละ
ก็จะไม่อยากขโมย เพราะแสดงว่าไอ้ที่เราอยากจะแบบว่าเออเก็บสายไฟใต้ดินอะไรเงี้ยมันก็อันตรายเออ
เราอยากให้มันสวยงามเราอยากให้มันสวยงามให้แบบดูเห็นวิวอะไรเห็นอะไร
ก็ง่าย อ่า
ผมก็เลยขุดง่ายเลย
แบบเนี้ย
เลย
เขาก็เลยขุดง่ายเลยใช่
เออ
อย่างหลังจากนี้มาตรการการรักษาความปลอดภัย
อืม
ของเราเอง
ต้องยังไงขนาดไหนครับพี่
ตอนนี้เนี่ยคือเราก็มีติดกล้องวงจรปิดเพิ่มนะครับอันที่มันเป็นแบบโซลาร์เซลล์
อืม อ่า
อันที่มันไม่ต้องไปเชื่อมกับสายไฟคือต่อไปถ้าตัดสายไฟปุ๊บเราก็ยังส่องได้อยู่
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีคนที่เฝ้าตลอด
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อืมที่บ้านว่าไงบ้างคะคุณแม่ไม่ได้
คุณแม่ก็เป็นห่วงเรื่องของตัวเรามากกว่าหมายถึงว่า
อืม
อ๋อ
ความปลอดภัยอะไรแบบนี้ครับเขาเขาบอกว่าโอเคของเดี๋ยวเราค่อยแบบค่อยทำใหม่แต่ว่าตัว
ใช่อื ม
อืม
เราต้องปลอดภัยก่อน
อ่า
คนร้ายจับอะไรได้ไหม
อืม
ยังครับยังครับยังยังตามอยู่ครับแต่ก็เอ่อคุยล่าสุดก็อาจจะอาจจะอีกไม่นานครับ
โอกาสเป็นยังไงพี่มิกแบบความว่าตัวรูปพรรณสันฐานอะไรเขาอะไรเงี้ยมันชัดเจนถึงขั้นแบบว่าพอแบบพอคาดเดาได้หรืออะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ยังมีหวังไหมลูก
ยังครับยังครับผมเอ่อคุยล่าสุดอาจจะต้องให้มันชัดเจนกว่านี้ครับเอาให้แบบมันแบบมัดแน่นหนาจริงๆครับเขาถึงจะแบบโอเคเรียกมาคุยแล้วก็แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อืม อืม
ยังหวังว่าเจ้าหน้าที่จะจับคนร้ายได้เนาะ
ตัวได้
ครับก็ยังหวังครับก็ยังหวังครับไม่ไม่ใช่แค่ของเราแต่ว่าหวังเพื่อที่ต่อไปเขาจะได้ไม่ไปก่อเหตุที่ไหนอีกอะไรแบบนี้อาจจะได้
พี่มิก
อืม
แบบไม่มีคนมาโดนเรื่องเรื่องแบบนี้อีกอะไรเงี้ย
คิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ไหมคะหรือ
อืม
ผมว่าคนในพื้นที่ครับเราก็ต้องเป็นเป็นคนที่มีความรู้เรื่องของไฟฟ้าเรื่องของ
ว่าแบบ
อืม
การอะไรพวกนี้เพราะว่าไฟฟ้าแรงสูงนะครับเขาตัดมาจากเสาหม้อแปลงเลยฮะเพราะฉะนั้นเขาเขาต้องมีความรู้ที่แบบที่เยอะพอสมควรแล้วก็มีเครื่องมือที่เขาสามารถจะทำงานได้เต็มที่จริงๆ
เออ ทางเจ้าหน้าที่เขามีแนะนำอะไรเราไหมพี่มิกเพราะว่าอย่างเคสการขโมยสายไฟหรืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเขามีแนะนำอะไรเราไหม
หมายถึงก่อนหน้านี้
หลังหลังจากที่เกิดเหตุอะไรเงี้ย
หรือว่าหลังหลังจาก อ๋อก็อย่างอย่างที่บอกครับหลังจากที่เกิดเหตุคือเราก็ต้อง ดูแลเรื่องของกล้องวงจรปิดหรือว่าคนเฝ้านะครับผมแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยที่แก้ปัญหาเลยคือเราก็คุยกับการไฟฟ้าเขาก็บอกให้อาจจะต้องเป็นแบบขึ้นเป็นเสาเพื่อที่จะแบบความปลอดภัยกว่าแล้วก็หลังจากนี้ก็มันมันมันก็ยากแล้วครับกับการขโมยอะไรแบบ
อืม ดีกว่า เออ
อืมพี่มิกยังมีความเครียดหรือกังวลอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตอนนี้ไม่แล้วครับตอนนี้ไม่แล้วครับ
อืม
ตอนนี้ผมว่าเขาคงไม่ไม่กล้ากลับมาก่อเหตุที่เดิมนะ
อื
ผมว่านะเขาคงจะแบบเออไม่มาแล้วแหละอะไรเงี้ย
ม อืมอ่าโอเคขอบคุณครั
โอเคขอบคุณคร บ
ขอบคุณครับครับครับ
ับ